ไม่ว่าจะเป็นทาง หน่วยทหารในพื้นที่ตำรวจฝ่ายปกครองศุลกากรสรรพสามิตนะครับที่ ร่วมกันปฏิบัติงานจนเกิดผลงานในวันนี้นะครับ การจับกุมในวันนี้เกิดจากความร่วมมือของทุกๆหน่วยแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ ตำบล นาน้อยนะครับอำเภอตำบลท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนซึ่งผบนรขเขต นครพนมคือนาวเอกฤทธิ์ว่าจะมีการ ลักลอบขนรถยนต์ข้ามแดนไปทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งทางหน่วยเองเนี่ยทางนรข เขตนครพนมก็ได้จัด ชุดเฝ้า ติดตามพฤติกรรม ก็จนเวลาประมาณ ศูนย์ศูนย์สามศูนย์ หรือหลังเที่ยงคืนผู้ต้องหาก็ได้ทิ้งรถแล้วก็หนี หนีไป ซึ่งรายละเอียดนั้นก็คือผมขออนุญาตให้ทาง หัวหน้าชุดปฏิบัติคือ นาวโทวรพัฒน์เป็นคนชี้แจงนะครับ
การปฏิบัติงานร่วมกันนะครับบูรณาการร่วมกันกับหน่วยความความมั่นคงนะครับ เราก็ได้ประชุมโต๊ะข่าวกันที่เอ่อที่อำเภอนะครับโดยมีท่านปลัดยุทธพงศ์นะครับแล้วก็ท่านปลัดปรีชาแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการก็แจ้งหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ตลอดจนจัดชุดนะครับจัดชุดเข้าวางกำลังนะครับตั้งแต่ด้านอย่างเช่นตั้งด้านตอนเหนือและด้านตอนใต้เป็นต้นมานะครับประกอบกับช่วงนี้นะครับปลายเดือนกรกฎาเนี่ยเป็นการสิ้นสุดเกี่ยวกับเรื่องการดูดทรายนะครับดูดทรายการประกอบการการขุดทรายจะเห็นได้ว่าเนี่ยจะเป็น
ทราบข่าวแล้วนะ ตอนใต้นะครับตอนใต้ของของจุดที่เราเจอนะครับตอนใต้แล่นขึ้นไปนะครับบริเวณขึ้นตอนใต้แล้วก็มารวมกันตรงนี้นะครับ
วิ่งไปทางด้านใต้
เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นรถนะครับก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้แสดงตัวต่างๆนะครับ ประกอบกับจนนะครับจนรถเนี่ยครับลงไปบริเวณที่เรือที่จอดอยู่นะครับลงไปใกล้กำลังที่จะลงแล้วอาศัยความเร็วแล้วก็ความคุ้นเคยของร่องน้ำในตอนคืนเขาหลบหนีไปได้นะครับเราก็จะได้เฉพาะแค่ไม้นะครับที่จะพาดการนำรถขึ้นแล้วก็รถสองคันมีรถฟอร์จูเนอร์หนึ่งคันแล้วก็รถ
นี่
กระบะสี่ประตูหนึ่งคันทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราได้ตรวจสอบทะเบียนรถแล้วกับทาง ตำรวจทางสภ.ท่าอุเทนนะครับแล้วก็จะติดตามขยายผลต่อไปในส่วนของขบวนการการลักลอบนำรถยนต์ข้ามแดนต่อไปครับ
ที่ที่ทำท่าเป็นท่าเหมือนเข้าไป
เพราะเขาตรวจสอบนิดนึงครับโอเคครับ
ครับไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเขาจะต้องเอาไปส่ง
ยังยังไม่ทันถึงลงน้ำนะ
ครับ ฟอร์จูเนอร์มาจากที่ไหนนะครับพัทลุงคันหนึ่งกับทางกรุงเทพคันหนึ่ง
คือลงไปแล้วครับ
สังเกตได้ว่ายังมีเสื้อผ้า ที่ยังอยู่ตลอดจนเท่านี้นะครับ มีโอกาสเราก็ไปร่วมประชุมกันใหม่ครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับปลัดครับ